มาแล้วมาแล้วมาแล้วทุกคนครับ เรียบร้อย เป็นยังไงอย่าหลบนะครับนะมาแยกนี้อย่าคิดจะหลบนะ โอ้เอาแล้ววุ่นแล้วครับวุ่นแล้วเอา รถ โอ้ รอดเลยนะครับเพราะว่ารถ จอดติดนะครับโอ้เป็นยังไงครับรอดเพราะ โชคช่วยมั้งเนี่ยโอ้นะครับไปเข้าไปใหม่เข้าไปใหม่ เรียบร้อยอันน่ะ อย่าคิดจะหลบ นี่ อย่าคิดจะหลบอย่าคิดจะหลบนะครับหลบยังไงก็ไม่พ้นนะครับตำรวจสน.หลักสองครับหลักสองจัดหนักจัดเต็มครับนะ ขอยังไงก็ พ้นไหม นะครับยังไงยังไง จะยังไง มา โน่นเลยนะครับ เรียบร้อยครับแบบนี้ บอกแล้วครับนะ อย่าหาทำ มาในแยกนี้ครับ รู้ๆกันอยู่นะครับนะ นี่ บอกแล้ว ดูหน่อยดูหน่อย ยิ่งเป็นวันเสาร์แบบนี้นะครับวันเสาร์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์หรือวันธรรมดาครับ มาในแยกนี้นะครับจุดนี้ ท่านก็สวมหมวกกันน็อกนะครับการจราจรโคตรติดขัดเลยนะครับวันนี้ บอกเลยครับติดขัดแค่ไหนก็ ตำรวจปฏิบัติหน้าที่ตามเคยเช่นเดิมเช่นเคยครับตรงนี้ ฝากไว้แล้วกันนะครับพี่น้องชาวย่านบางแค ของดีบางแคครับอีกจุดหนึ่ง จับเสร็จเข้าป้อมนะครับตามเคยนี่แหละครับการทำงานของเจ้าที่ตำรวจจราจรสน.หลักสองนะครับตรงนี้จะเป็นตู้ยามสน.หลักสอง และอำนวยการจราจร นะตรงนี้ จะเป็นถนนนะครับเพชรเกษมด้านขาเข้า ทางนี้จะออกกาญจนาครับมาจากกาญจนาเนี่ยคุณต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับมาจอดติด บริเวณตรงไฟแดงแบบนี้คุณอย่าคิดว่ารอดสายตาตำรวจนะครับเขามีกล้องเยอะแยะไปหมดนะครับนะอย่ากับตาสับปะรดนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันนะครับถ้าไม่อยากจะโดนจับโดนปรับ เรียบร้อยแน่แน่แน่ แยกเดอะมอลล์บางแค เป็นยังไงครับเรียบร้อย บอกแล้วนะครับนะอย่าล้อเล่นกับระบบ นี่ แยกเดอะมอลล์บางแคครับ บอกแล้วครับตำรวจจราจร หมวกอีโม่งนะครับตำรวจจราจรหมวกอีโม่ง ยังไง จับเสร็จนะครับดูครับว่าจะเข้าป้อมเหมือนเดิมไหม นะครับสแกนทุกลาย นี่ เก็บทุกเม็ดนะครับนะ อย่าคิดจะจอดติดไฟแดงนะครับนะ ว้าวุ่นกันเลยครับ นี่เขา คนรอข้างในก็มีเยอะนะครับเป็นยังไง ตรวจสอบกันหน่อยนะครับอำนาจหน้าที่ของเขามีนะครับตำรวจ มีหน้าที่ตรวจสอบอยู่แล้วรถที่ไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนเป็นนโยบายของเขาอยู่แล้วนะครับนะ วันเสาร์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งวันเสาร์ที่ 20 กันยายน 2568 เวลา 16:30 น.ครับ ป้ายพับป้ายพับ อ๋อ ป้ายพับครับอย่าหาทำครับป้ายพับผิดกฎหมาย จับเสร็จนะครับเข้าป้อมเหมือนเดิม ผู้คนก็มาใช้บริการกันเยอะนะครับนะฝากไว้แล้วกัน สำหรับวันเสาร์นะครับ ผู้คนเห็นไหม ยืนกันอยู่บริเวณตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ก็มาแล้วด้วยความสุภาพครับแชร์กันบอกต่อกันแล้วกัน วันเสาร์แบบนี้นะครับก็อย่าลืมสวมหมวกกันน็อกเรื่องทะเบียนก็อย่าหุบนะครับบริเวณตรงนี้นี่ครับ ถนนเพชรเกษมนะครับถนนที่ออกมานี้จะเป็นถนนกาญจนานะครับเชื่อมต่อถนนเพชรเกษมหรือตรง MRT บางหว่าครับเฮ้ยไม่ใช่บางหว่า เดิมหลักสอง <laughs> นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับสังคมจะดีขึ้นนะครับช่วยกันแชร์บอกต่อสวมหมวกกันน็อกครับไม่ทำผิดกฎจราจร อันนี้อย่าไปด่าตำรวจนะครับด่าตัวเองนะครับถ้าทำผิดเนาะ <laughs>